สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่ เค ที พอยต์ ทรี ค่ะ จะมาพูดถึงแม่กันค่ะ
ไอติมค่ะ ขอบคุณที่แม่พาหนูไปโรงเรียน ขอบคุณที่แม่ทำอาหารให้หนูอร่อย หนูจะเป็นเด็กดีของแม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ นิชาค่ะ แม่จ๋าหนูรักแม่นะ ถึงแม้บางวันแม่จะดุหนู แต่หนูรู้ว่าแม่รักหนู กอดของแม่อุ่นที่สุด สุขสันต์วันแม่ค่ะ บ๊ายบาย หนูชื่อลิสาค่ะ แม่คือฮีโร่ของหนู ทำทั้งงานและงานบ้าน แม่เก่งที่สุดเลยค่ะ หนูรักแม่ค่ะ
อลิสค่ะ แม่ชอบเล่านิทานให้หนูฟังค่ะ เวลาหนูป่วยแม่ก็เคยดูแลหนูค่ะ หนูรักแม่ค่ะ
ปุคุยค่ะ ในใจหนูมีแม่อยู่เสมอ เวลาหนูกลัว แม่ก็จะอยู่ข้างๆ เวลาหนูยิ้ม แม่ก็จะยิ้มด้วย แม่คือดวงใจของหนูค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย